ข่าวทีมกสิกรรมบ้านราชศึกษาการปลูกกระเทียมแบบประณีตในระหว่างวันอาทิตย์ที่ 8 ถึงวันพฤหัสบดีที่ 13 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2567 ทีมกสิกรรมบ้านราช 14 ชีวิตได้เดินทางมาบ้านพ่อจันแม่แก้วศรีใจอิน
ก็ถือว่าขั้นตอนการเก็บ
ที่บ้านนาฟาน ตำบลดอนไฟ อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง เพื่อศึกษาการปลูกกระเทียมแบบประณีตของภาคเหนือค่ะ โดยท่านสิกขมาศงามงานนาวาบุญนิยมได้รับมอบหมายจากทีมกสิกรรมบ้านราชนำคุณกรัก3ท่าน และทีมกสิกรรมที่ปลูกกระเทียมโดยตรงได้แก่พ่อสมยะพื้นผาและพ่อแรงผักเบ้าทองค่ะ รวมถึงสมาชิกชุมชนท่านอื่นๆ ที่อาสามาร่วมเรียนรู้ด้วยค่ะ
กระเทียมที่ปลูกทางเหนือเรานี่ส่วนมากจะเป็นกระเทียมอายุยาวเนาะกระเทียมอายุยาวเราจะสังเกตเห็นว่ากระเทียมอายุยาวเนี่ยเปลือกเขาจะเป็นสีชมพู เพราะว่ากระเทียมเนี่ยเป็นพืชที่ตระกูล ที่อ่อนแอเนาะ พืชอ่อนแอไม่ใช่พืชแข็งแรง ปัญหาของกระเทียมก็คือหญ้าอีกหญ้าหนึ่งก็คือหญ้าปักเป๋วกั้นความเจริญของกระเทียมเยอะการปลูกกระเทียมเนี่ยขั้นตอนที่เราจะเอาเก็บหญ้าออกเนี่ยมันต้องละเอียดละออต้องเก็บให้หมดตอนแรกเราตัดตอซังก่อนใช่ไหมแล้วก็ให้มันขาดลงตัดซ้ำอีกครั้งหนึ่งพอเก็บออกให้หมด คือเอาล้อจักรยานมาเชื่อมเป็นเดือยเนาะเชื่อมเป็นเดือยแล้วก็เราก็กิ้ง พอกิ้งไปเนี่ยมันจะตีมันก็จะเป็นหลุมไป สาเหตุที่ทำอย่างนี้เพราะว่าอะไรเพราะเราต้องการความรวดเร็ว
ทั้งหมดคือบรรยากาศของการเรียนรู้การปลูกกระเทียมแบบประณีตที่จังหวัดลำปางค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ข่าว เก็บผักกาดขาวปลีและหัวไชเท้า เช้าวันพุธที่ 11 ธันวาคม 2567 ที่โรงเรือนสวน3ชั้น บวรราชธานีอโศก ชาวชุมชนและนักเรียนสัมมาสิกขาฐานกสิกรรม ก็ได้ช่วยกันเก็บผักกาดขาวปลีกาญจนา ซึ่งเริ่มตั้งแต่เพาะต้นกล้า จนถึงเก็บเกี่ยว ใช้เวลาประมาณ 45 วันค่ะ ก็เติบโตให้เก็บเกี่ยวกันได้แล้ว เช้านี้เก็บผลผลิตได้เป็นที่น่าพอใจค่ะ ผักกาดก็ห่อตัวดี หัวใหญ่ กรอบ บางหัวหนักเกือบ 2 กิโลกรัมเลยค่ะ การเก็บการแพ็คค่อนข้างต้องเบามือค่ะ เพราะว่าผักกาดมีความกรอบมาก ได้ผลผลิตกว่า 20 ลังผลไม้ เพื่อเข้าไปเก็บในตู้แช่ แล้วก็ค่อยทยอยมาเข้าครัวกลาง เพื่อประกอบอาหารต่อไปค่ะ ผลผลิตส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะเก็บไปช่วยงานบุญลอมข้าว ที่บวรศีรษะอโศกอีกด้วยค่ะ เช้านี้ที่สวนแม่เปิ้ลเช่นกันค่ะ อยู่ที่ข้างอาคารบวร ก็มีการเก็บหัวไชเท้า ซึ่งทยอยเก็บมาเรื่อยๆ วันละไม่มากนะคะ ประมาณ 2-3 ลังพลาสติก แม่เปิ้ลบอกว่าแปลงหัวไชเท้าแปลงนี้นะคะ ใส่ปุ๋ยแล้วก็พ่นจุลินทรีย์ B16 เพียงครั้งเดียว จนถึงเก็บเกี่ยว แล้วก็ใช้วิธีรดน้ำแบบสายยางฉีดเอง เพราะว่าจะทำให้รดน้ำได้ทั่วถึง แล้วก็พอเพียงสำหรับทุกต้นทุกหัว การเก็บหัวไชเท้าค่ะ แม่เปิ้ลแล้วก็ทีมงานใส่ใจเป็นอย่างดีนะคะ ทั้งตัดใบล้างดิน จนดูเหมือนเป็นหัวไชเท้ามาจากตลาดสดเลยค่ะ และในงานบุญลอมข้าวที่ศีรษะอโศก ก็จะเก็บหัวไชเท้าสดๆไปร่วมงานเช่นกันค่ะ ผลผลิตในสวนนะคะ ก็คาดว่ายังคงเหลือไว้แสดงนิทรรศการมีชีวิตช่วงงานเพื่อฟ้าดินอีกด้วยค่ะ
ข่าวรวมแรงวันบวร วันจันทร์ที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ยาม 6 โมงเช้า บรรยากาศแจ่มใส ยามแดดที่อบอุ่น เหมาะแก่การรวมแรงลงพื้นที่แปลงกสิกรรมส่วนกลาง เตรียมความพร้อมกับงานเพื่อฟ้าดินที่จะถึงนี้ครับ ได้แก่ที่สวนเพอร์มาคัลเจอร์ ชาวคุ้มสีชมพูไปถางหญ้า ใต้ต้นมะละกอ และนักเรียนสมุนพระราม ร่วมกันออกแรงขนฟางคุมหญ้า บริเวณแปลงเพอร์มาคัลเจอร์ ข้างอาคารบวร กับแม่เปลี่ยนผู้ดูแลงานครับ ที่สวนเพื่อฟ้าดิน ชาวคุ้มสีเหลืองกับสีม่วง และนักเรียนม.ปลายช่วยกันเคลียร์ผักบุ้ง และหญ้าในคูน้ำข้างสวน เพื่อเพิ่มออกซิเจนในน้ำ เพื่อให้น้ำสะอาดเหมาะแก่การนำไปใช้รดน้ำแปลงผักต่อไป โดยมีอาจารย์ค่าดินผู้ดูแลเป็นหลักครับ ที่สวนลานกราบ ชาวคุ้มสีแดงไปถอนหญ้า ใส่ปุ๋ย คลุมฟาง เพิ่มการเติบโตให้กับต้นกล้วย มะละกอ และต้นไชยา ที่กำลังเติบโต มีคุณปะไฟพร เป็นผู้ให้คำปรึกษาครับ ที่สวนข้างโรงสีเก่า ชาวคุ้มสีส้มไปช่วยกันหมักปุ๋ย ขุดดิน ทำแปลง ปลูกต้นไชยาและเมลอน รวมถึง 5 สอ พื้นที่ภายในสวน กับอาเจนจบผู้เป็นแม่ฐานครับ งานในวันนี้จะไม่สำเร็จแน่ครับ หากแต่ละคุ้มสีขาดความสามัคคีร่วมกัน แต่ด้วยความที่พวกเราชาวอโศกอยู่กันแบบเป็นพี่เป็นน้อง มีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ทำให้เป็นชุมชนสาธารณโภคี ที่เพิ่งเกิด เพิ่งแก่ เพิ่งเจ็บ เพิ่งตายกันได้อย่างสมบูรณ์ เจริญธรรมสำนึกดีครับ รอบรั้วสัมมาสิกขา
รอบรั้วสัมมาสิกขา มี2ข่าวดังนี้ครับ 1. ข่าวศึกษานิเทศมานิเทศการจัดการเรียนการสอน วันที่ 6 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ดร.ดนุภักดิ์ ชาวศรีกุล ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี ได้เดินทางมานิเทศผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสู่การพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ 21 ครั้งที่ 2 ของโรงเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศกที่ชุมชนราชธานีอโศก โดยมีผอ.โอวาท วารีสระ และคณะครูรุให้การต้อนรับและรับการนิเทศเรื่องต่างๆ ดังนี้ครับ 1. การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยเน้นการเยี่ยมชั้นเรียน และการสังเกตการสอนของครู พร้อมทั้งแนะนำเทคนิควิธีการสอนที่เหมาะสม และการประชุมครู PLC 2. การพัฒนานักเรียนตามแนวทางการประเมิน พิซซ่า 3. การอ่านและเขียนภาษาไทย 4. การประกันคุณภาพการศึกษา 5. การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ครั้งที่ 2 ทางโรงเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศก ขอขอบคุณ ศึกษานิเทศ ดร.ดนุภักดิ์ ชาวศรีกุล ที่เดินทางมานิเทศผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศกในครั้งนี้ครับ 2. ข่าวนักเรียนนักศึกษาฐานงานไฟฟ้าช่วยงานชุมชน ฐานงานไฟฟ้าได้มีการประชุมสรุปงานประจำสัปดาห์ในวันศุกร์ที่ 6 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ที่ผ่านมา ในการประชุมนี้ได้มีการรายงานการปฏิบัติงานของฐานงาน และการฝึกปฏิบัติวิชาชีพของนักเรียน เพื่อแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าของชุมชน ดังนี้ครับ 1. งานซ่อมและติดตั้งไฟส่องสว่างถนนที่หน้าวิทยาลัยอาชีวะที่ถนนตรงกลาง และที่ทางโค้งเชื่อมระหว่างบ้านราชและคำกลางครับ 2. งานติดตั้งระบบไฟฟ้า สายไฟฟ้า เสาไฟฟ้า และซ่อมแซมตามบ้าน ตามอาคารในหมู่บ้าน และอุทยานบุญนิยม จำนวน 12 จุดครับ 3. งานติดตั้งระบบไฟฟ้าของบ่อผำกึ่งปิดที่โรงสีเก่า 4. งานเชื่อมต่อระบบไฟแดดที่สวนไวพลังให้เครื่องส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ต 5. งานตัดแต่งต้นไม้ที่คานเรือเพื่อป้องกันกิ่งไม้ไปเกี่ยวสายไฟฟ้า 6. งานทำความสะอาดแผงไฟแดด ส่วนนักเรียนระดับปวช ฐานงานไฟฟ้าเตรียมทำโปรเจกต์เรื่องเครื่องเติมอากาศบ่อผำจากไฟแดดครับ นอกจากนี้ยังมีรายงานความเจ็บป่วยของคนในฐานงานคือ ท่านสมณพันดิน ป่วยปลายประสาทอักเสบ ขณะนี้อาการทุเลาแล้วครับ อาอัมพร ประสบอุบัติเหตุตกต้นไม้ ทำให้มีอาการปวดเข่า สุดท้ายมีการรายงานสภาวะ ทั้งความเป็นอยู่ สภาวะจิตใจ และศีล ที่ได้ฝึกปฏิบัติในสัปดาห์นี้ โดยมีข้อสรุปเป็นเหมือนคำขวัญให้กำลังใจกันคือ เมื่อเราทราบแน่ชัดถึงขีดจำกัดของตนเอง เราจึงจะเพิ่มขีดจำกัดให้มากขึ้น ได้ด้วยการเอาจริง เจริญธรรมสำนึกดีครับ
ข่าวศิษย์เก่าศีรษะอโศกมาเก็บผักบ้านราชร่วมงานบุญลอมข้าว วันศุกร์ที่ 13 ธันวาคม 2567 หลังจากมีนัดกับชาวศีรษะอโศกว่าจะมาเก็บผักไปเข้างานบุญล้อมข้าวเช้านี้ท่านสิกขมาศผาแก้วและก็ชาวชุมชนได้ช่วยกันเก็บต้นหอมผักชีกระเพราโหระพาที่สวน3ชั้นซึ่งผลผลิตกำลังสมบูรณ์แล้วก็ได้ไปเก็บหัวไชเท้าที่สวนแม่เปิ้ลซึ่งช่วงนี้ค่ะเก็บได้ทุกวันผลผลิตหัวใหญ่ๆเป็นที่น่าพอใจมากค่ะแล้วก็นำมาตัดแต่งให้สะอาดแพ็คใส่ถุงสะดวกต่อการขนส่งค่ะ ไม่นานนักนะคะทีมศิษย์เก่าศีรษะอโศกก็เดินทางมาถึงช่วยกันขนผักขึ้นรถ ทางศิษย์เก่าฝ้ายก็ตามสิกมาศผาแก้วไปเก็บผักชีเพิ่มเติมที่แปลงปลูกถอนกันสดๆใหม่ๆกันเลยค่ะเสร็จแล้วก็ไปขนผักกาดขาวปลีที่เก็บแล้วก็ตัดแต่งเตรียมไว้ให้แล้วที่ตู้แช่อีก 24 ลังพลาสติกค่ะจากนั้นก็ไปรับเต้าหู้ทำใหม่ๆจากโรงเต้าหู้และของฝากอื่นๆที่โรงครัวเฮือนหยังกินอีก2หม้อเบอร์50ค่ะ ผลผลิตพืชผักอาหารจากบ้านน้องไปได้กินถึงบ้านพี่เป็นความเจริญน่ายินดีที่บ้านราชปลูกแล้วได้แบ่งปันพี่น้องได้รับประทานกันสดๆใหม่ๆและได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ร่วมงานบุญล้อมข้าวซึ่งเป็นประเพณีและวัฒนธรรมอันงดงามของชาวนาแถบภาคอีสานค่ะ